สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อนะครับสีน้ำตาล นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวบอยพาชมครับ เดี๋ยวบอยให้ดูสีนะครับชัดๆก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ตัวของไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าที่ได้ ไฟ Matrix LED นะครับก็จะเป็น ไฟที่สามารถปรับมุมแสงได้แล้วก็ปรับ สูงต่ำอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวไฟช่วยเลี้ยวนะครับขณะเลี้ยวนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นตัว C นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกรอบ ไฟตัดหมอกโครเมียมนะครับไฟก็เป็น LED นะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ 6 จุดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีช่วยระบบช่วยจอดเทียบด้านข้างแล้วก็ช่วยจอดเข้าซองนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีหูลากซ้ายขวานะครับสองฝั่งนะครับเป็นหูลากเหล็กนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ชายกันชนเนี่ยจะเป็นสี บรอนซ์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมกับ ตัว กล้องนะครับ สองด้านหน้านะครับพร้อมกับตัวฉีดน้ำนะครับที่มีมาให้นะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะมี ช่องรับลม ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับช่วยในเรื่องของระบายความร้อนด้วยนะครับตรงนี้ ด้านข้างนะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับ3นิ้วนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ20นะครับ ล้อแม็กขนาด20นิ้วเลยนะครับซีรีส์ก็อยู่ที่255 55 R20 นะครับแม็กก็จะเป็นตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเทาตัดกับสีอลูมิเนียมนะครับดิสเบรกจะเป็นหน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวของ จานเบรกเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมด้วยนะครับ ตัวบันไดนะครับก็จะเป็นบันได ที่ชายด้านล่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับสีเงินแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านข้างเนี่ยจะมีไทเทเนียมนะครับ สีโครเมียมนะครับตัวแก้มนะครับก็จะ เขียนคำว่า Bi-Turbo นะครับแล้วก็จะมีกรอบ สีเงินแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวช่องด้านหลังเนี่ยจะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับใช้งานได้จริงนะแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับตัวขับ4นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับพร้อมกับกล้อง มองด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็จะมีตัว Blind Spot ครับตัวเตือนรถมาด้านข้างนะครับผม ตรงกระจกให้นะครับแล้วก็ จะมีไฟนะครับไฟ LED ตรงนี้นะครับใต้กระจกให้ด้วยนะครับ ราวหลังคาด้านบนนะครับจะเป็นสี บรอนเงินนะครับ เป็นสีบรอนเงินนะครับแล้วก็ตัวกรอบกระจกเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็น โครเมียมนะครับตรงแถวหลังเลยนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มโครเมียมเข้ามานะครับรุ่นเดิมจะเป็นสีดำนะครับ ตัว แผงข้างนะครับก็จะมีไฟ ambient นะครับ สีฟ้านะครับตัวนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะจะเป็นสีเดียวนะครับแล้วก็จะมีโครเมียมตัดด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวลายตรงนี้จะเป็นเหมือนลายไม้นะครับ สีดำนะครับ โอเคมือเปิดนะครับจะเปลี่ยนมือเปิดจะอยู่ตรงตำแหน่งใหม่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยจะเป็นสีบอลนะครับ ตัวของคอนโซลนะครับตัวแอร์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ตัวช่อง ตรงนี้จะมีไฟ ambient ด้วยนะครับเป็นเส้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสี ดำเหมือนลายไม้นะครับที่มา match กับตัวของแผงประตูนั่นเองนะครับ คอนโซลนะครับตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังนะตรงนี้นะครับเป็นหนังเขียนคำว่าปั๊มเป็นเอเวอเรสต์นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดินด้ายสีดำนะครับแล้วก็ตัวเก๊ะเนี่ยก็สามารถที่จะ เปิดได้นะครับ สองชั้นนะครับ จะเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับถ้ารุ่น Wildtrak นะครับ หรือรุ่นของ Ranger เนี่ยตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของแต่ของเราเนี่ยจะเป็น Everest เนี่ยจะเป็น สีดำนะครับ แล้วก็จะมีที่ วางแก้วน้ำนะครับ ให้นะครับซ้ายขวานะครับ ตัวของเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบอยพามาชม ด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะแถว2นะครับตรงคอนโซลแถว2เนี่ยก็จะมีปุ่มปรับ ความแรงของพัดลมนะครับช่องไฟนะครับ230 โวลต์แล้วก็จะมี USB Type A และก็ Type C ด้วยนะครับ ตัวเบาะก็สามารถที่จะพับได้นะครับสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตัวเบาะนะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตอนสังเกตเนี่ยเบาะจะไม่เท่ากันเพราะว่ามีการเบาะขยับให้ดูนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะเอนได้แล้วก็พับลงมานะครับแบบนี้เลยนะครับ แยกได้2ฝั่งนะครับ60-40นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟจะเป็นแบบไฟ ท้าย LED Signature นะครับ ก็จะเป็นไฟที่วิ่งยาวมาถึงตรงกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมี อะคริลิกคำว่า Everest นะครับ สีโครเมียมนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งมา แล้วก็จะมีคำว่า Everest นะครับ ตัดไปนะครับ แล้วก็ตัวกล้องจะถูกอยู่ตรงนี้นะครับใช้ด้านล่างครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะครับ6จุดเหมือนกันนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ อันนี้ไปเปิดให้ดู เดี๋ยวมาดู ตัว ฝาท้ายกันนิดนึงครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เบาะนะครับ ก็จะปรับ เป็นไฟฟ้านะครับ 50-50 แบบนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ตัวของด้านท้ายเองก็ยังมีที่จุดไฟ นะครับ ที่จุดไฟนะครับ ตรงนี้ 12 โวลต์ให้นะครับ แล้วก็ตัวของที่เก็บของเนี่ยก็จะเป็นระเบียบนะครับ เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของพลาสติกด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าจะ curve ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็การเวลาเราใส่ของและที่กลิ้งเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยให้ของนั้นไม่หล่นลงมาง่ายๆนะครับ ฝั่งนี่นะครับฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้นะครับก็จะมี ใช้ keyless ได้ด้วยนะครับกุญแจนะครับ hands-free ก็ได้นะครับ ใช้เท้าในการเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ คนขับกันครับกุญแจก็เป็นกุญแจ keyless นะครับ ที่ไปบอกนะครับ เป็น keyless ตัวนี้ ตัวไฟหน้านะครับ มีไฟหน้าปรับสูงต่ำนะครับ ปรับออโต้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวของเบาะนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเบาะไฟฟ้านะครับด้านคนขับนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอ หน้าจอเนี่ยจะมีขนาด 8 นิ้ว12.4 นิ้วนะครับ โทษที ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ จอก็ตรงหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เลยนะครับ พวงมาลัยเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับได้นะครับสี่ทิศทางนะครับ สี่ทิศทางไว้ลองให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะดึงเข้าหาตัวนะครับ สังเกตจากโลโก้นะครับ ดึงเข้าหาตัวได้นะครับ แล้วก็จะปรับสูงต่ำได้นะครับ ของพวงมาลัยนะครับ สูงต่ำได้ แล้วก็ตัวของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว Cruise Control นะครับ แบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นั่นเองนะครับ คือคันหน้าหยุดเนี่ยรถเราก็จะ หยุดตามนะครับ ถ้าตัวฝั่งขวานี่เองก็จะเป็น ตัวของ ปรับเกี่ยวกับ หน้าจอตรงกลางนะครับ ที่หน้าจอแสดงผล 10 นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็จะมีลูกเล่นมากมายเลยนะครับ ก็ ช่วยให้การขับขี่ของเรานั้นน่าขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ จอตรงกลางนะครับ ก็จะมีขนาด 12 นิ้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดระบบได้นะครับ Auto Hold นะครับ Auto Hold Brake เนี่ยก็คือเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ย รถคันนี้เนี่ยก็จะหยุดอยู่กับที่จนกว่าเราจะแตะคันเร่งนะครับ ก็จะทำให้รถเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ สังเกตนะครับ กล้องนี่จะชัดมากเลยนะครับ กล้องชัดมากเลยนะครับอันนี้ยังมีฟิล์มจากโรงงานอยู่นะครับ ก็ทำให้อาจจะมัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยชัดมากๆนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ ตัวระบบช่วยจอดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ เลือกได้นะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เรียกว่า สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ ดูแอร์ก่อนดีกว่าแอร์นะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ผมตรงนี้นะครับ แยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ก็นะครับรถฝั่งซ้ายปรับอุณหภูมิที่ 17ฝั่งขวาอาจจะ มากกว่าก็ได้นะครับ จะแยกกันเลยนะครับ ปรับออโต้ได้ด้วยนะครับ โอเคตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยก็จะมี สถานะออฟโรดก็คือกล้องจะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็ตัวของเส้นปะก็คือเส้นของล้อเรา แล้วก็ขนาดของรถเรานะครับ ก็ช่วยในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของล็อกเฟืองท้ายนะครับ ให้นะครับ เป็นล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เรียกว่าฟังก์ชันเนี่ย 4x4 เนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับ เดี๋ยวบอยค่อยมารีวิวออปชันต่างๆ ให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ แล้วก็ มี wireless charge ให้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C และ Type A นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ ไฟฟ้านะครับ 10 speed นะครับ แล้วก็ตัวของ โหมดการขับขี่จะมี 6 โหมดนะครับ พร้อมกับตัวของ ปุ่ม ปรับเปลี่ยน 4 ขับ 4 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เป็นสถานะขับ 4 นะครับ แล้วก็จะมีปิด ฟังก์ชันของ ตัวของ ช่วยจอดนะครับ แล้วก็ปิดระบบของป้องกันการลื่นไถลนะครับ ก็เรียกว่าออปชันคันนี้เนี่ยจัดเต็มให้กับ ลูกค้ามากๆเลยนะครับสำหรับรถ 4x4 Everest ของเรานะครับ แล้วก็ตัวพิเศษนะครับเดี๋ยวบอยลองให้ดูนะสักครู่นะครับเดี๋ยวบอยลองให้ดู ในกรณีที่เรา เดี๋ยวบอยปิดประตูแป๊บนึงนะครับ ในกรณีที่เราสตาร์ทรถใช่ไหมครับเราเข้าเกียร์ D นะครับอันนี้ตำแหน่งเกียร์เนี่ยอยู่ที่ D นะครับ แล้วก็ เกิด บอยเปิดประตูคนขับนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เกียร์จะเข้ามา P อัตโนมัติเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบ safety ของเราด้วยนะครับตัวนี้ หน้าจอนะครับสวยงามเดี๋ยวบอยให้ดูนะครับตอนเปิด ตอนปิดนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ ลืมอีกอย่างนึงครับตัวของหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาสลูปด้วยนะครับ panoramic sunroof เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ ตัวหลังคา นะครับตรงนี้สามารถเปิดได้นะเดี๋ยวว่าเปิดให้ดูนะครับ จะมีปุ่มกดนะครับ อันนี้รีวิวกันยาวๆเบื้องต้นนะครับอันนี้จะเป็นม่านนะครับ เปิดได้นะครับเปิดได้สองครั้งนะครับสองช่อง จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ กระจกนะครับก็จะเปิดได้1ช่องนะครับ จะเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับก็จะยื่นมือไปได้นะครับ โอเค แล้วก็ ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับตัว Next-Gen Everest นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาเช็ค คิวหรือสอบถามโปรโมชั่นบอยได้นะครับโทรศัพท์นะครับเบอร์ 086 นะครับ 323 2518 นะครับหรือว่า add ID ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ